สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสิรินทร์ นาคเพ็ชร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี วันนี้ดิฉันมีสิ่งดีๆ มานำเสนอให้กับเพื่อนครูทุกท่านที่ได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์กันค่ะ นั่นก็คือการทำหนังสือส่งเสริมการอ่านแอนิเมชันด้วย PowToon ทราบไหมคะว่าเป็นอย่างไร PowToon ก็คือเว็บไซต์ที่สร้างวิดีโอแอนิเมชันสำหรับงานนำเสนอแนวใหม่ ที่น่าสนใจโดยเน้นการสร้างเรื่องราวเป็นการ์ตูนสั้นๆ ซึ่งเหมาะสมกับการนำไปประกอบเพื่อสร้างทำหนังสือส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปทำกันดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันด้วย PowToon ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ก่อน เราก็ไป search คำว่า PowToon ใน Google นะคะ เลือกอันที่ 1 หลังจากนั้นเราก็จะต้องไปทำการ sign up ก่อนนะคะเป็นการสมัครเข้าใช้ เขาก็จะมีให้เราเลือกลงทะเบียนได้ 2 อย่าง จะเลือกเข้ากับ Google หรือจะ Facebook ก็ได้ แต่ว่าในวันนี้ขอเข้าด้วย Google แล้วกันค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเจอหน้าต่างนี้ก็ให้เรากด Let's Start นะคะ แล้วก็จะมาเจอข้อความที่เขาถามว่าฉันต้องการทำวิดีโอและเนื้อหาสำหรับให้เราเลือกว่าเป็นการศึกษานะคะ education หลังจากนั้นเขาก็จะถามเราอีกว่าฉันต้องการทำวิดีโอและเนื้อหานี้เพื่อการศึกษาฉันเป็นให้เลือกว่าเราเป็น teacher หรือว่าเป็นคุณครูนะคะ และเขาก็จะถามเราต่ออีกว่าเราสอนในระดับชั้นไหนให้เลือก K12 หลังจากนั้นกด next เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเจอหน้าตาของ PowToon ก่อนที่เราจะไปลงมือทำนะคะก็จะขอแนะนำก่อนว่า PowToon เนี่ยเขามีรูปแบบในการทำงานให้เราเลือกเนี่ย3รูปแบบด้วยกันรูปแบบที่ 1 ก็จะเป็น Template หรือก็จะเป็นการสร้างผลงานโดยใช้รูปแบบสำเร็จรูปที่ในระบบเนี่ยเขามีมาให้แล้วนะคะเมื่อเรากดเข้าไปก็จะมี template ให้เราเลือกมากมายเลยแต่ว่าให้เราเลือกอันที่ไม่ติดคำว่า Pro บวกนะคะเพราะว่าถ้าเป็น Pro บวกเนี่ยเราจะต้องสมัครแบบจ่ายเงิน มันก็จะมีอันที่ ให้เราเลือกใช้งานได้ฟรี ก็ลองเลื่อนๆแล้วก็เลือกดูแล้วกันนะคะ ส่วนอันที่2แบบที่2ก็จะเป็นการ Import นั่นก็คือเป็นการ เอาไฟล์งานที่เราสร้างไว้ใน PowerPoint เนี่ย แล้วก็ อัปโหลดไฟล์งาน PowerPoint นั้นเข้ามา ส่วนรูปแบบที่3ก็จะเป็น blank นะคะ blank เนี่ยก็จะเป็นการสร้างผลงานจากหน้ากระดาษเปล่า โดยมีขนาดให้เราเลือกทั้งหมดใน3ขนาดด้วยกัน ขนาดที่1ก็จะเป็นการที่ เหมาะกับการสร้างงานนำเสนอในจอทีวีหรือว่าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ขนาดที่2เนี่ยก็จะเหมาะกับการนำไปเสนอใน Instagram ส่วนขนาดที่3ก็จะเหมาะกับการนำเสนอในโทรศัพท์แนวตั้ง แต่ในวันนี้เราจะมาเลือกขนาด ที่1นะคะ หรือขนาด 16:9 เมื่อ เราเลือกขนาด 16:9 เรียบร้อยแล้ว มันก็จะปรากฏหน้านี้ให้เราเลือกรูปแบบในการเข้าใช้งาน ซึ่งเราจะเลือกรูปแบบไหนก็ได้นะคะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยก็จะมาเจอ หน้าจอที่มีหน้าตาคล้ายกับ PowerPoint ที่เราเคยใช้งานกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำงานกัน ก็จะขอแนะนำเครื่องมือในการทำงานก่อน ส่วนที่1เลยก็เป็นส่วน Top Bar ก็จะเป็นส่วนของการแจ้งเตือนแก้ไขชื่อของวิดีโอ บันทึกดูตัวอย่างแล้วก็การ Export เป็นวิดีโอนะคะ ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนที่แสดงลำดับภาพของวิดีโอ ส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนของการแสดงผล เป็น แสดงหน้าจอในการใช้ในการสร้างวิดีโอ จัดการไทม์ไลน์ของวิดีโอ สามารถเพิ่มลดเวลา เปิดเสียงปิดเสียง แล้วก็จัดการเสียงต่างๆในวิดีโอนะคะ ส่วนที่4เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวามือนี้นะคะ จะเป็นแถบเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างวิดีโอ เช่น การใส่พื้นหลัง การใส่ข้อความ ใส่ตัวละคร ใส่เพลง ใส่ คลิปวิดีโอต่างๆนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้แถบเครื่องมือกันแล้วนะคะ ก็ลองมาทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการใส่พื้นหลังให้กดไปที่ background นะคะ จะมีรูปแบบมาให้เราเลือกใช้ก็ลองเลื่อนดูนะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราสนใจ วันนี้ก็จะขอเลือกเป็นรูป นี้แล้วกันค่ะ หลังจากที่เราใส่ พื้นหลังเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่ตัวการ์ตูนนะคะ ก็เลือกมาที่ character เลือกที่เป็นรูปคนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวการ์ตูนมาให้เราเลือกใช้ หลากหลายเลย ให้เลือกตัวที่ฟรีนะคะ ที่ไม่ติดโปรบวก แล้วก็เลือกตัวที่เราชอบ หลังจากนั้นเราก็ลากไปในตำแหน่งที่เราต้องการวาง ซึ่งตัวการ์ตูนเนี่ยสามารถปรับขนาดให้เล็กให้ใหญ่ได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยจะมีแถบเครื่องมือให้ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยน character ของตัวการ์ตูนใหม่เราก็ไปกดตรงรูปคนตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรูปให้เราเลือก ตัวการ์ตูนนี้สามารถเลือกให้ หันทางซ้ายหรือทางขวาได้โดยคลิกตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ หรือเราจะไปแต่งเอฟเฟกต์ในการให้การ์ตูนของเราเนี่ยเข้ามาในรูปแบบที่เข้ามาทางด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน ด้านล่างได้ โดยกดไปที่ฟันเฟือง นะคะ แล้วก็กดไปที่เอฟเฟกต์ ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือก นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราลองกดเอฟเฟกต์เสร็จแล้ว เราอยากจะดูว่าการ์ตูนของเรานั้นเข้ามาอย่างไร ให้ไปดูที่แถบเครื่องมือที่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ในวงเล็บนี้นะคะ ซึ่งไอ้สามเหลี่ยมที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย ถ้าเราคลิกอันนี้มันจะเป็นการเล่นของ หน้าจอนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะดูตั้งแต่ คลิปตั้งแต่ต้นจนจบให้เราคลิกที่สามเหลี่ยมอันใหญ่ที่อยู่ด้านนอกนี้นะคะ เราก็ลองกดดูตัวอย่างเราก็จะเห็นการเข้าของตัวการ์ตูน และถ้าเกิดสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่า จะมีการวิ่ง ของลูกศรด้านล่างให้เราเห็นถึงการ เดินทางของตัวการ์ตูน และถ้าเกิดเราใส่ข้อความเนี่ยเราก็จะเห็นลำดับการเข้าของเขาเข้ามานะคะ หลังจากที่เราใส่กับตัวการ์ตูนแล้วก็แต่งเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้ว ก็จะไปสู่ในขั้นตอน การเติมข้อความให้เลือกที่ text นะคะ อันนี้เป็นการเติมข้อความภาษาอังกฤษ นะคะ หลังจากนั้น เราก็พิมพ์ ข้อความที่เราต้องการ ก็อันแรกก็จะเป็นสวัสดีแล้วกันค่ะ ข้อความนี้สามารถ ปรับ ให้ใหญ่ ได้นะคะ โดยการที่ไป กดเพิ่มขนาด ตรงเครื่องหมายบวก สามารถ ปรับให้หนาหรือบาง ให้เอียงซ้ายเอียงหรือ ขีดเส้นใต้ก็ได้ หรือจะ กดให้ชิดซ้ายชิดขวาอยู่ตรงกลางก็ได้ จะเปลี่ยนสีตัวอักษร ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้ว เราสามารถตั้งค่าการเข้ามาของตัวอักษรได้เหมือนกับ PowerPoint เลย เราก็ไปเลือกที่ Effect นะคะ เราอาจจะให้เขาเข้ามาในลักษณะของ การเด้งเข้ามาแล้วกัน ต่อมาถ้าเราอยากจะใส่ข้อความเป็นภาษาไทย อันนี้เราจะต้องพึ่ง โปรแกรม PowerPoint นะคะ เราก็ไปที่ PowerPoint หลังจากนั้นเราก็ไป พิมพ์ข้อความ เราก็จะพิมพ์คำว่าสวัสดี แล้วก็เลือกตัวอักษรที่เราชอบ หลังจากนั้นก็ปรับขนาด แล้วก็เปลี่ยนสี หลังจากที่เราเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการ คลิกขวา บันทึกเป็นรูปภาพ แล้วเราก็เลือกว่าจะให้มันเวลาเราบันทึกแล้วไปอยู่ที่ไหน แล้วก็ พิมพ์ชื่อเพื่อบันทึก นะคะ เสร็จแล้วให้เรากลับไปที่ PowToon เหมือนเดิม เลือกที่ Picture นะคะ ที่เป็นรูปภาพนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ My Picture ให้กดคำว่า Add Picture Upload แล้วก็ไป หาข้อความ ที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้ หลังจากนั้นกด Open ค่ะ เสร็จแล้ว มันก็จะเด้งมาอยู่ด้านหน้า เราก็ปรับขนาด เท่านี้เราก็จะได้ข้อความภาษาไทยมาใช้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการใส่เสียงบรรยายบ้างนะคะ ให้เลือกที่ Sound ที่เป็นตัวโน้ตนี้นะคะ แล้วก็กดที่ Add Voice Over หลังจากนั้นไปกดที่ Record เสร็จแล้วเราก็กด Start Record นะคะ เมื่อเราบรรยายจบเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Stop Record กด Save แล้วก็บันทึกเสียง นะคะก็ หลังจากนั้นก็กด Save มันก็จะขึ้นหน้าตา ของ Sound Control นะคะเราตรงนี้เราสามารถที่จะฟังเสียงที่เราพากไปเมื่อสักครู่ได้แล้วก็จะปรับเสียงให้เบาให้ดังได้นะคะ หลังจากนั้นเราอยากจะใส่เสียงเพลงประกอบคลิปก็ให้ไป ที่ Sound เหมือนเดิม นะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะปรากฏว่าเป็น ดนตรีที่เราจะสามารถนำมาใส่ใน คลิปของเราได้โดยให้เลือกที่ Free Sound นะคะ ในนี้ก็จะมีเสียงให้เราเลือกมากมายเลยเราก็ลองไปฟังดูเราชอบใจอันไหนก็ให้กด use นะคะแล้วก็จะปรากฏข้อความขึ้นมาว่าเราจะต้องการใส่เสียงเพลงนี้เฉพาะสไลด์นี้หรือจะเลือกทั้งหมดให้เราเลือกทั้งหมดนะคะ เช่นเดิมเลยก็จะปรากฏหน้า Sound Control ขึ้นมา ให้เราลองฟังว่า เสียงเนี่ย มันเบาหรือมันดังเกินไปเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เช่นกันหลังจากนั้นกดกากบาทออกค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถตกแต่งฉากในสไลด์เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะโดยที่เราไปเลือกที่ Prop นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปกระเป๋ากับถ้วยกาแฟ ในนี้ก็จะมี prop ต่างๆให้เราเลือกเอาไปตกแต่งได้มากมายเลยให้เราเลือกอันที่ฟรี นะคะ ก็จะขอเลือกมาเป็น ดอกไม้ละกัน นี่นะคะ หรือว่าเราจะ เลือก รูปร่างต่างๆมาใส่ก็ได้นะคะในนี้ก็จะมีรูปแบบให้เลือกหลายอย่างเราลองไปเลื่อนดูนะคะอันนี้เราก็จะขอเลือกเป็นรูปข้อความนี้แล้วกัน เสร็จแล้วพอเราเลือกมาแล้วมันก็จะไม่อยู่ทับข้อความเราสามารถ ไปทำให้มันอยู่ด้านหลังข้อความได้โดยกดที่รูปฟันเฟือง นะคะ หลังจากนั้นก็กด เครื่องมือนี้กดให้มันไปอยู่แบบ แค่นี้มันก็จะไปอยู่ด้านหลังข้อความแล้วค่ะ หรือเราจะ เลือก ที่ Special ก็ได้ ก็จะมีตัวการ์ตูน ให้เราเลือกนำมาใส่ตกแต่งฉากของเราได้ เราก็ลองไปเลื่อนเลือกหาดูนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยที่เขาให้เราใช้ได้ฟรี นะคะ อันนี้ขอเลือกเป็น ธงอันนี้ละกัน ถ้าอยู่ด้านหน้า มันบังก็ไปคลิกที่ฟันเฟืองค่ะ แล้วก็ให้มันไปอยู่คลิกที่ ให้มันแบ็คไปอยู่ด้านหลังข้อความนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ คลิป การ์ตูนจาก PowToon แล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการที่เราจะทำเป็นวิดีโอเราก็จะไปกดที่ Export Video นะคะ ในนี้เขาก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลย แต่ในกรณีที่เรา ใช้ฟรี เรา สามารถทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอได้ด้วยการ เอาไป ใส่ใน YouTube แล้วก็เลือก YouTube นะคะ แต่ก่อนที่เราจะ เอาคลิปไปอัพลงใน YouTube ได้ เราจะต้องมีช่อง YouTube ก่อนนะคะ ในกรณีนี้เรามีช่อง YouTube แล้ว เมื่อเรากดเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างนี้นะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ใส่ช่อง YouTube ก็ให้กดที่ Add Account นะคะ หลังจากนั้นก็ ให้กดไปที่ Next เราก็จะเจอหน้าต่างนี้ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อ เป็นคลิปที่เรา ต้องการนะคะ เราก็บันทึกเป็นชื่อคลิปที่เราต้องการ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกเป็น Education นะคะ เสร็จแล้วก็กดไปที่ Next เราก็จะเจอหน้าต่างนี้ขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดของคลิปวิดีโอให้เราเลือกที่ SD นะคะ Quality 720 หลังจากนั้นเราก็กดที่ Upload เมื่อเรากดอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะปรากฏหน้าต่างนี้นะคะ แล้วด้านบนเนี่ยให้สังเกตว่ามันจะเป็นเครื่องหมายถูก แสดงว่าตอนนี้มันอัป โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถไปเปิดช่อง YouTube ของเราได้ ซึ่งต้องใช้เวลา 5-10 นาทีด้วยกันนะคะ ในการที่เขาจะอัปโหลดจาก PowToon ทั้งหมดเนี่ยไปสู่ YouTube ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็เราก็จะได้คิดสื่อการสอนดีๆ ไปสอนเด็กๆ ให้เหมาะกับสถานการณ์นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย คุณครูท่านใดทำได้แล้วนำไปจัดการเรียนการสอน เป็นสื่อการสอนเข้ากับยุคการสอนออนไลน์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปเรามาลองดูตัวอย่างหนังสือชุดร้อยกองมาตราตัวสะกดที่ได้นำ PowToon มาสร้าง ลองไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนอ่านบทร้อยกรอง มาตราตัวสะกด แม่กบ เรื่อง ป้าชอบพอเพียง ป้าชอบนอบน้อม พร้อมครอบครัวใหญ่ กินอยู่แบบไทย ด้วยใจนิยม ปลูกบ้านด้วยไม้ ไกลห่างสังคม คนต่างชื่นชม ป้าชอบพอเพียง ปลูกพืชไม้ผล ค้นหากบเลี้ยง เปรียบเทียบหลีกเลี่ยง เล่าเพียงสังเขป ป้าชอบจุดธูป กราบรูปพระเทพ ท่านอย่าป่วยเจ็บ เก็บดอกกุหลาบ มาร้อยมาลัย ด้วยใจสุภาพ อยากให้ท่านทราบ กราบหมอบติดจับ นับ1 ถึง 10 ระยิบระยับ ลูกหลานตอบรับ ระเบียบระบบ ป้าชอบน้าเทียบ พับเพียบเคารพ น้ำปรุงน้ำอบ ครบด้วยประทีป ทุกอาณาเขต ประเทศทวีป รักท่านยิ่งชีพ ทุกภพชาติชน ท่านเป็นแบบดี ปูชนียบุคคล ไทยทุกแห่งหน ปรับตนเปลี่ยนตาม ทุกที่เสด็จไป นอกในสยาม ชาวไทยติดตาม จงรักภักดี หลังจากที่เราฝึกอ่านบทร้อยกรองในมาตราตัวสะกดแม่กบกันไปแล้ว เราลองมาฝึกอ่านคำและทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กบกันดูอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำไปแล้ว เราลองมาเรียนรู้คำและรู้ความหมายในเรื่องป้าชอบพอเพียงกันดูบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คำศัพท์ไม่ยากใช่ไหม นิทานเรื่องป้าชอบพอเพียงสนุกใช่ไหมคะ เอาไว้ในโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ